มาพูดถึงเรื่องของตัว มันอ่านว่าลูซีลูส เออช่างแม่งเถอะ ส่วนหนึ่งที่ต้องบอกคือ Alpha Test กับโบเราไม่ทันแล้วนะฮะ มัน get start กันไม่ได้แล้ว คิดว่าไม่ทันแล้วนะครับณปัจจุบันนี้นะ เข้าใจว่างั้นนะครับ แต่ เอ่อสำหรับใครที่มันผ่านใน Testnet น่าจะมีโอกาสในการใช้งานระดับหนึ่งนะครับผม เอาตรงเลยผมก็ไม่ชัวร์ว่ามันใช้งานยังไงนะปัจจุบันนะครับ มันเป็น listen to earn นะครับผมคือเข้าไปฟังแล้วก็จะมี รายได้นะครับผมที่คุณจะได้รับนะครับ อันนี้ก็เป็น Create Account นะ Join เนี่ย เป็น Connect นะครับผมคลิก Discord นะครับผม คือจะถามว่ามันยังใช้ได้อยู่ไหม ผมมองว่าในส่วนนี้น่าจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ แต่เผื่อมันยังใช้ได้อยู่ก็เข้าไปลองดูได้นะฮะ ไม่ไม่ชัวร์อันนี้ผมบอกผมไม่ชัวร์จริงนะครับ เพราะว่าเหมือนจะเนี่ยโมรูนะครับผม มันมี unlock ใน Discord role นะครับ คืออาจจะอาจจะยังใช้ได้อยู่นะปัจจุบันนะฮะ ก็จริงๆก็ยังไม่ชัวร์อยู่ดีว่าไม่ใช้ได้อยู่นะฮะ เพราะว่าในส่วนของพฤศจิกามัน มัน อ๋อ อีวิท อีวิท fail แล้ว ชวนไม่ได้เดี๋ยวนะ ขออนุญาตเดี๋ยวไปดูใน คือเราสามารถ join Veris ได้นะครับ เราเป็น listening หรือ listener หรือ artist ก็ได้นะครับที่เป็น artist ก็ได้นะ email form นะครับผม ซึ่งบอกตรงๆว่าผมไม่ชัวร์เลย เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับไม่ไม่ใช่ไม่ชอบเสียงเพลงนะครับผมแต่ ไม่รู้สึกว่าเออเข้าไม่ได้นะครับ ใน Discord เข้าไม่ได้แล้ว เพราะถ้าเข้าไม่ได้ในส่วนนี้ก็น่าจะทำในส่วนของขั้นตอนที่สองแล้วนะครับผมก็คือใน วี สอง นะฮะทำในขั้นตอนและขั้นตอนที่ขั้นตอนที่หนึ่งไม่ได้อีกแล้วนะครับผมณณปัจจุบันนี้นะ แต่ไม่แน่ เผื่อมีอะไรเพิ่มเติมในอนาคตนะครับผมเราก็จะมาตามกันดูนะณปัจจุบันนี้เรายังไม่ได้เห็นว่ามี อะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่มีเสียงมีคนเข้าไปร่วมประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นสี่พันคนนะครับเออจะใช้คนไม่ได้ก็ต้องใช้ holder นะครับผม หลายคนอาจจะสงสัยนะครับผมว่าพี่แกทำอะไรนะครับผมใน Tokenomics มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผมสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า เราไม่ได้ของจากมันแล้ว มันมีรอบ private sale นะครับ seed round ก็มีนะครับผม คือก็นะอย่างน้อยก็มีอะไรให้เราลองเล่นดูบ้างนะครับผมแต่คงจะต้องไปเล่นใน mainnet นะหรือไม่ก็โม วี สอง นะครับผมหลังจากที่สมัครไปแล้วนะครับ ก็คงจะมีประมาณนี้แหละครับผมถามว่าไอตัว Loozr ทำอะไรนะครับผมมันก็คล้ายๆ Spotify SoundCloud นะครับผมที่ทำเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม Music Streaming นะครับผมหรือก็คือแพลตฟอร์มที่รวบรวมเพลงไว้นะครับจะ โปรเจกต์นี้ work ขนาดไหนผม ผมยังไม่เห็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับเพลงนะครับผม ในส่วนของ NFT นะครับ work แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คือแบบตุ้มตามดังตุ้มตามยังไม่มีนะครับผมขนาดกาล่าที่ออกมานะครับผมซื้อที่ผมพลาดในการซื้อ โหนดนะครับผมผมก็ยังรู้สึกว่ามันยังยังไม่โด่งดังเพียงพอนะยังไม่เห็นตัวไหนที่เปรี้ยงอ่ะออกมานะครับผม ก็ดูไว้เป็นวิจารณญาณนะครับผมแล้วก็ back ด้วย NEAR นะครับผมซึ่งในอนาคตเนี่ย ถ้า NEAR ได้ถูกช่วยเหลือโดย Binance นะครับผมก็อาจจะรอดในวิกฤตการณ์นี้นะครับผมแต่ถ้าเขาไม่ถูก back โดย Binance ก็คิดว่าไม่น่ารอดนะครับยังไงก็ตามไปลง whitelist ไว้นะครับผมเผื่อมีอะไรเพิ่มเติมในอนาคตนะครับผมแล้วก็ Discord จริงๆแล้วอยากจะให้เข้าไปติดตามให้ได้นะครับผมแต่เนื่องจากตัว Link Discord evict ไปแล้วนะครับคือเจ๊งไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ทำอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ไม่ได้นะครับผมโอเคประมาณนี้แหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมกดติดตามกันด้วยนะสวัสดีครับ